สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมเซตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่ะ อาอาทิตย์นี้นะครับผมเริ่มอัดคลิปเนี่ยเป็นวันศุกร์นะ ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เดือนพฤศจิกาสองห้าหกแปดนะครับอยู่กับ อี พี นี้เลย อี พี ที่เจ็ดร้อยสิบเก้านะครับผมเป็นเซตเพื่อนขอเนาะมี ea mono jas bts aav แล้วก็คุณโรนทีนะครับขอเข้ามาเพิ่มนะครับ vgi นะครับผมเอาอาทิตย์ละ อี พี ก็พอนะครับช่วงนี้มันมันเป็นช่วงขาลงนะครับของ Set Index นะครับหุ้นเนี่ยไม่ค่อยที่จะ perform สักเท่าไหร่นะครับก็ส่วนมากเขาจะออกแนว Wait and See อย่าง อี พี ก่อนหน้าเนี่ย ea ผมก็ให้ Wait and See mono ก็ Wait and See jas ก็ Wait and See bts ก็ Wait and See เดี๋ยวมาดู aav นะครับแล้วก็ vgi เนาะ ว่าเขาจะอะไรยังไงต่อเนาะอืม อ่ะ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับตัวแรกมาที่ ea นะครับ ea นะครับผม เอ่อ อืม <laughs> คือผมให้กรอบสะสมราคาของเขาเนี่ยนะครับผมกรอบบนเนี่ยอยู่ที่แถวๆสามบาทนะครับ อ่ากรอบล่างเนี่ยอยู่แถวๆสองบาทเจ็ดสิบสองตอนนี้เขาก็ลงมาแถวๆสองบาทเจ็ดสิบสี่นะครับแต่ครับแต่ RSI เนี่ยยังคงไม่ลงมาถึงแนว Oversold ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ RSI นะครับผมนะเพราะฉะนั้นนะครับผม เราก็ต้องรอให้เขา wait and see ต่อสำหรับ ea รอให้อ่าให้เขาทำอะไรหลังจากนี้ก็ RSI ลงมาแนว Oversold แล้วเนี่ยครับ ทำสัญญาณ Bullish Divergence แบบนี้ดูตรงเมาส์ผมนะ แล้วค่อยหาจังหวะเข้า ตอนนี้ก็คือต้อง wait and see นะอาทิตย์หน้าไม่รู้ว่า Set Index จะฟื้นได้หรือยังนะครับผม นะครับ ก็คือตอนนี้แบบ โอ้โหยับอ่ะเพื่อนๆ <laughs> นะ หุ้นอ่านอกหุ้นสหรัฐพาลงเขาก็ลงไปด้วยนะฮะเวลาเขาขึ้นไม่ขึ้นด้วยนะประเด็นอืม อาร์ ea นะครับผมยังคง wait and see ต่อนะครับรอให้ RSI เนี่ยทำ bullish divergence นะครับผมแล้วก็อ่า อย่างน้อยๆให้เขาเริ่มจากโซน Oversold ก่อนนะครับแนวรับถัดไปนะครับสำหรับ ea ก็แถวๆสองบาทห้าสิบตังค์เลยนะครับ อืม นะครับ ถ้าเกิดว่าสองบาทเจ็ดสิบสี่ตังค์ อ่าสองบาทเจ็ดสิบสองตังค์เนี่ยรับไม่อยู่ แล้วก็ sentiment อาทิตย์หน้าเนี่ยยังยังดูไม่ดี ea เนี่ยเห็นแน่ๆฮะสองบาทห้าสิบตังค์นะครับผม เพราะว่าโซนนี้ก็จะเป็นแนวรับที่มีนัยยะเนาะ อ่าเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาตัวนี้ลงมา เนี่ย หนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไม่เลอะ สองครั้งนะครับ สามครั้ง สี่ครั้งเนาะตรงนี้ก็ด้วยนะครับแต่ทีนี้ก็มีนัยยะแล้วแหละนะครับอะไรที่มันเกินสามครั้งนี้ก็มีนัยยะแล้ว ก็สองบาทห้าสิบครับแนวรับต่อไปของ ea เนาะจนกว่า RSI จะลงมาทำ Oversold ดูตรงเมาส์นะครับแบบนี้ แล้วก็อ่า RSI เนี่ยจับสัญญาณ Bullish Divergence ได้นะครับผมถ้าใครใช้ Trading View อยู่นะครับผมนะเข้ามาใช้ RSI Divergence นะครับคุณก็จะได้มี Indicator เดียวกันกับผมเลยนะครับอ่ะ เวลามัน bearish เราจะรู้ว่าเออเนี่ยมันจับสัญญาณ bearish นะครับแต่ถ้าสมมุติว่า ดูบ่อยๆนะครับผมดูคลิปผมบ่อยๆเนี่ยก็จะพอมองออกนะครับว่า bullish เป็นยังไง bearish เป็นยังไงนะครับผมอ่า ea ก็ wait and see ต่อนะครับ นะต้อง wait and see ต่ออ่า MONO นะครับผม ไปต่อที่ MONO ไปต่อที่ MONO MONO ก็ต้องยับต้องบอกไว้อย่างนี้ไม้แรกเราเข้าเนี่ยเราเข้าแถวนี้เลยนะครับแล้วก็ ติดลบมา หกเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่มีโอกาสเข้านะครับสำหรับ MONO แล้วที่สำคัญนะครับผมเนี่ย ทำ low ใหม่นะครับ เส้น trend line ที่ตีอัดขึ้นไปเนี่ย หลุดลงมาแบบไม่มีชิ้นดีเลยนะครับสำหรับ MONO เนาะ อ่า แนวรับต่อไปก็ ต้องบอกว่าแถวนี้เลยนะครับ อืม ห้าสิบสองตังค์นะครับ ห้าสิบสองตังค์ห้าสิบตังค์แถวๆนี้นะครับ แต่ครับแต่ MONO เนี่ย คือโอเคล่ะ RSI ของเขาเนี่ยย่อลงมาลึกสุดนะตรงที่เขาลึกสุดเลยนะอยู่ที่ สิบสี่จุดสองเก้า เลยนะครับผม ก่อนที่จะดึงกลับขึ้นไปแล้วก็วันวัน เนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย คือ พี่เดลลาก SET Index ลงมันเสีย sentiment ไปหมดเลยเขาก็มีย่อๆมาบ้าง คือ RSI ลงมาลึกขนาดเนี่ย ถ้าสมมุติว่าคันไม้คันมือจริงๆอ่ะมันเล่นได้นะ เล่นท่านี้เลยนะครับผม แต่ต้องยอมรับนะว่ามันเสี่ยงนะครับผมนะมันเสี่ยงนะ อ่า ก็ ตรงนี้เลยมาตัดขาดทุนตรงปลายอ่าแท่งเทียนตรงนี้แหละนะครับ อืม แถวๆหกบาทเก้าสิบตังค์นะครับผม นะครับ แล้วก็มา take profit ใกล้ๆตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็เคยเป็น low ก่อนหน้านั่นแหละนะครับ เราจะเราจะมีพื้นที่ทำอะไรอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าขาดทุนก็เจอไปที่ สิบเอ็ด จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือถ้าวันจันทร์มาเนี่ย SET Index ไม่บวกเนี่ย เพื่อนๆสามารถตัดขาดทุนได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องมาตัดขาด อ่า ไม่ต้องรอให้ขาดทุนถึง อ่า สิบเอ็ด จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าสมมุติว่าใครรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ย ลากขึ้นมาไส้ อ่า ทิ้งไว้ไส้เทียน อ่า เมื่อวันศุกร์ได้เลยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ได้เลย นะครับ ถ้ามันผิดทางก็ออกไปนะ ก็ สามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า พื้นที่ทำกำไรอยู่ที่ ยี่สิบหก จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือแผนเทรดนะครับ ถ้าสมมุติว่า อ่า ต้องการที่จะเทรดจริงๆ คือมันคันไม้คันมือจริงๆนะฮะ เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ อืม ก็ โอ พี นะครับ ไม้สองไป เนี่ย เอ ที โอ เข้าเลยนะ <laughs> นะครับผม แถวๆ อ่า เจ็ดสิบแปด นะครับ เอ่อ ศูนย์ เอ่อ เจ็ดสิบแปด ตั้ง อ่า ถ้า เอ ที โอ เข้าแล้วแบบ SET Index มันเขียวเนี่ย เออ มันมีโอกาสนะ มีโอกาสดึงขึ้นนะครับผม เพราะว่า RSI เนี่ยเขาลงมาลึกมาก อ่า อย่าง C ซี พี เอ็กซ์ นะครับ Macro เนี่ยก็ ลงมาลึกนะครับ อืม โอ้ มีหลายตัวเลย พี อาร์ ไนน์ อย่างเงี้ยที่เราเคยเข้าไปดู นะครับ โอ้ หลายตัว RSI ลงมาลึกๆแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย อ่า เซนติเมนต์มันดีเนี่ย โอ้ เด้งสวยๆได้เลยนะ อ่ะ ไม้สองนี่ลองเข้าก็ได้นะครับผมสำหรับ MONO เนาะ อ่า ก็เดี๋ยว MONO ไม่ wait and see แล้วนะ อ่า โอ พี ไม้สองนะครับ ที่ ศูนย์จุด เจ็ดแปด นะครับ อ่า MONO เอานะ อย่างน้อยก็ MONO ก็พอได้ลุ้นนะครับ โอเค ตัวต่อไปครับ ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียนอ่ะหนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะ มันจะเป็นสไตล์แบบอ่าการหาจุดเข้า การหาจุดออกนะครับผม โดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ดูในอ่า time frame day time frame ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผม คือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผมอ่าผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม อ่ะเรามาต่อกันที่ JAS นะครับผมอ่าสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับ ย้อนกลับไป JAS เนี่ยนะครับ จังหวะที่เขาขึ้นมาทำ high สูงสุดเลยแถวๆสามบาทหกสิบหกเอ้ยแถวๆสามบาทหกสิบสี่ตังค์นะครับ แล้วจังหวะที่เขาย่อลงมาเนี่ยเขาย่อลงมาแบบ small wave นะครับผมอ่าก็ย่อลงมาเป็น A B C นะครับ เด้งขึ้นไป X อันนี้จบ หนึ่ง ชุดเป็น correction flat นะครับ แล้วก็ A B C นะครับผม อันนี้จบอีกหนึ่งชุดเป็น zigzag นะครับ correction flat zigzag แยกกันยังไงเนี่ย อ่า ไปซื้อหนังสือที่อยู่ใต้คลิปนะครับ ของผมเล่มที่ชื่อว่าเล่นหุ้นอย่างไรเล่นหุ้นอย่างไรไม่มโนนะครับเข้าไปดูได้มันจะสอนเรื่องเกี่ยวกับ impulse wave นะครับผมเกี่ยวกับอ่าเนี่ย small x wave large x wave นะครับผม correction flat zigzag แยกยังไงเนี่ยเพื่อนๆอ่านจบเล่มเนี่ยเพื่อนๆแยกออกเลยนะครับอ่าต่อไปแล้วเขาก็ย่อลงมาเด้งขึ้นไป X ชุดสุดท้ายของเขาก็คือมันต้องจบแบบ <coughs> descending triangle นะครับผมเพราะว่ากฎของ small x wave เนี่ยถ้าสมมติว่าจบ สาม ชุดแล้วชุดที่ สาม เนี่ยต้องเป็น correction flat หรือไม่ก็เป็น triangle เท่านั้นนะครับ แล้วตรงนี้เขาทำ triangle แล้ว pattern ของ triangle เนี่ยมีอยู่ สาม แบบหลักๆ หนึ่ง ascending triangle นะครับ ascending triangle แบบนี้อ่ะนะก็คือเนี่ยแบบนี้นะครับ หุ้นขึ้นไปเนี่ยจะไม่ผ่านแนวต้านเดิมนะครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันจะยก low ขึ้น อันนี้คือ ascending นะครับนะ ascending triangle triangle สองนะครับ symmetrical triangle ก็คือสามเหลี่ยมออกข้างแบบนี้นะครับ ราคาหุ้นเนี่ย High จะลดแล้วก็ Low จะยกขึ้นนะครับ sideway ออกข้างนี้ อันนี้เขาเรียกว่า Symmetrical Triangle นะครับ ส่วน jas เนี่ยที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเป็น Descending Triangle ซึ่ง jas ก่อนหน้าเนี่ยเรามองได้ทั้งเป็น Double Bottom Cup and Handle เนาะคือมัน Pattern ซ้อน Pattern อยู่ข้างใน แต่ตอนนี้ก็กราฟเฉลยแล้วครับว่าเป็น Descending Triangle Descending Triangle คือแบบไหนนะครับ ก็คือเนี่ย อ่า ก็คือ โอเคละ High ของ Descending เนี่ยจะย่อลง แต่ว่า Low เนี่ยเขาจะอยู่บริเวณเดิมบริเวณเดิมคลื่นข้างในก็มีห้าคลื่น A B C D E นะครับผม มันมีโอกาสมากนะครับสำหรับ jas นะ ที่คลื่น E เนี่ย จะมาจบอยู่ที่บริเวณบาทยี่สิบเอ็ดตังค์ก็ลงมาจบๆให้มันได้ก็ดีนะครับ jas เนาะมันจะได้จบ pattern แล้วอ่า pattern แล้วเราจะได้หาจังหวะเข้ากันสักที ซึ่ง RSI ของ jas ตอนนี้อยู่บริเวณที่ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็อีกนิดเดียวก็ลงมาแถวๆโซน Oversold และก็คือหลุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ RSI เนี่ย ลงมาก็จะเข้ามาโซน Oversold แล้วนะครับผมที่เรากำลังดูอยู่นี่คือ Time Frame Day นะอ่าก็ถึงตอนนั้นนะครับ RSI ลงมาทำ Oversold ก็หวังว่าเขาจะลงมาจบแถวๆบาทยี่สิบเอ็ดตังค์สักทีหนึ่งนะครับ เราจะได้หาจังหวะเข้าไม้สองสักทีไม้แรกนี่เสียหลักมาแล้วนะฮะ เจอไป เจอไป แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะของมันโดนกันได้นะครับ แต่อย่าง ea เนี่ยไม้แรกเราได้มา สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ เออ จังหวะมันได้นี่ได้คำโตฮะ เสียนิดๆหน่อยๆไม่ว่ากันนะครับผม ของมันโดนกันได้ อ่ะ ea ก็ประมาณนี้ฮะ รอให้ RSI เนี่ยลงมาทำ Oversold หรือไม่ก็อย่างน้อยๆก็ทำ Bullish Divergence แบบเนี้ย Bullish รอบนี้ก็ยังแป๊กเลยเนี่ย เนี่ย โอ้โห คิดว่าจะไปได้ไกลนะครับ บวกนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ย่อลงมาใหม่นะครับ ถึงจุดตัดขาดทุนเราก็ตัดไปตามเกมเนาะ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับผม คือ jas ยังคงต้อง wait and see ต่อนะครับ คุณโรเดนทีกับคุณเจษดา อ่า ยังหาจังหวะเข้าไม่ได้นะ อ่า ตัวต่อไปนะครับ bts นะครับผม bts bts นะครับผมก็คือทำ low แล้ว low เล่านะครับ low ซ้ำ low ซาก bts เนี่ยเราเจอไปสองไม้ เราน่าจะเจอก่อนหน้าอ่ะเจอสองไม้ แล้วไม้สามเนี่ยเรารอเข้าแถวแถวอ่าสามบาท ก็คือเขาต้องกลับขึ้นมาแถวแถวสามบาทเราถึงจะเข้า ซึ่งเขาคงไม่มาแล้วแหละนะครับ อืม น่าจะยังไม่มาเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้น bts นะครับผมรอตรงนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรไหม ถ้าวันจันทร์นะ เอ่อ bts นะ ปิดแท่งเขียวได้นะครับผม ตรงนี้เนี่ย คือ bullish Divergence แล้วนะ RSI เนี่ยยก low แต่ว่าราคาเนี่ย high เนี่ยมันมันย่อลงนะครับ มันทำ low ใหม่ ขณะที่ RSI เนี่ยยก low ขึ้น อันนี้คือ bullish Divergence สัญญาณจับได้แน่นะครับ นะ ถึงตอนนั้นเนี่ย จะต้องรอวันจันทร์ปิดเขียวก่อนนะเพื่อนๆ ถึงตอนนั้นเนี่ย ผมมองว่า bts หาจังหวะเข้าได้ แต่จะให้ผมมาเข้าตอนนี้เลยมันเข้าไม่ได้ เพราะว่าต้องรอแท่งวันจันทร์ปิดเขียวก่อน ถ้าสมมติแท่งวันจันทร์ปิดเขียวนี่ปิดที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาจุดต่ำสุดอ่ะอย่างสองบาทห้าสิบตังค์เนี่ยวันนี้ทำเป็นจุดตัดขาดทุนได้นะครับ เล่นสั้นได้เนาะเพราะ RSI ยก low ทำ bullish Divergence นะครับ ไม้สามเนี่ย เรา เราคงไม่ได้เข้าตรงนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันดูเสียเปรียบเกินไปเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะลบไม้สามออกนะครับ เข้าตรงนี้ไม่ได้เปรียบ คือสถานการณ์มันเปลี่ยนเนาะ ก็จังหวะที่เรารอเข้าคือเขาต้องเด้งกลับขึ้นมา แต่เขาไม่กลับขึ้นมาไง เรื่องของเรื่องนะครับ อ่า แล้วเขาทำโลต่อ ก็นะครับ ต้องรอให้เกิดสัญญาณ RSI เนี่ยทำ bullish Divergence ก่อนสำหรับ bts นะครับ อืม รอลุ้นวันจันทร์ ถ้าวันจันทร์ปิดเขียวนี่นะครับ เพื่อนๆหาจังหวะเข้าได้เลยเนาะ วันอังคารนี่สามารถ เอ โอ ที นะครับ แล้วก็เอาจุดตัดขาดทุนเนี่ยมาตัดแถวๆบริเวณสองบาทห้าสิบตังค์นี้ได้นะครับ นะ แต่วันจันทร์ต้องปิดเขียวก่อนนะ อ่า สำหรับใครรอลุ้น bts สามารถเบสได้เลยนะครับผม อืม จะรอให้ปิดเขียวก่อนนะครับ อ่ะ ตามแผนนี้นะสำหรับ bts อ่ะ ตัวต่อไป aav นะครับ aav ตัวนี้ผมก็ น่าเสียดายจริงๆนะ คือ อ่ะ เดี๋ยวถอยกราฟออกมากว้างๆ คือ งานเราเนี่ยมันเป็นงานช้างมากๆนะสำหรับ aav นะครับผม แต่ครับแต่ ก็คือเราเข้าเนี่ย เราเข้าแถวๆบาทยี่สิบหกตังค์ แล้วมาตัดขาดทุนแถวๆบาทสิบเอ็ดตังค์นะครับ แถวๆนี้ แล้ว aav เนี่ยเขาหลุด เพราะฉะนั้นนะครับผมเราเจอไปที่ สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ทำสถิติก่อน อืม ไม้แรกโดนไปแล้ว ส่วนไม้สองนะครับผม ส่วนไม้สอง รอให้เขากลับขึ้นมาแถวๆบาทยี่สิบห้าตังค์ใหม่นะครับ แล้วค่อยหาจังหวะเข้านะ อ่า เดี๋ยวนะ เข้าที่เดิมนะครับ ถ้าสมมุติเขาอ่า ถ้าสมมุติเขากลับขึ้นมาที่เดิมได้เนี่ย มันก็เป็นตัว confirm ว่าเออ เขามีโอกาสที่จะไปต่อได้ในระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้นไม้สองเนี่ยก็เข้าราคาเดิมนี่แหละนะครับ แต่แถวบาทยี่สิบห้า เนี่ย คือผมมองว่าเขาทำ double bottom นะครับ นะ target ของเรานี่มองไกลเลยนะครับ มองในแถวสามบาทสามสิบตังค์
อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดี พื้นฐานไม่ดี ดู ดี อี ยังไง ดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
อ่ะ แต่เสียดายครับเสียดายจริงๆ คือ aav sentiment มันไม่ได้จริงๆ คือ sentiment ตลาดมันแย่มากๆเลย คือไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ นะ ก็เอาเป็นว่าถ้า aav เนี่ย มันไม่หลุด เก้าสิบห้า ตังค์นะครับผม ทรงนี้ของ aav ยังไงก็มองเป็น Double Bottom นะครับ แล้ว Target ของเราเนี่ย มองไกลถึง สามบาทสามสิบสอง ตังค์เลยนะครับ เอาเป็นว่า aav จะจุดติดตอนไหนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะ แต่ตอนนี้คือ pattern นี้เนี่ย ผมมาทั้งใจเลย งานนี้งานช้างนะครับสำหรับ aav เพราะถ้าสมมุติว่ามันไปตาม target ที่เราวางไว้เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ แผนของเราก็คือ เราจะ take ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ที่แถวๆบาทเก้าสิบแปดตังค์นะครับ แบ่งออกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถวๆสองบาทห้าสิบสองตังค์ แบ่งอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แถวๆสองบาทเก้าสิบแปดตังค์ แล้วก็มา take profit ที่เหลืออยู่ที่สองบาทเก้าสิบแปดตังค์ แต่ถ้าสมมุติว่าใครแบบสายนักลงทุนมองยาวๆก็สองบาทเก้าสิบแปดตังค์เนี่ย แพท แพทโท ดับเบิล double bottom เนี่ยนะครับผม ถ้า aav เขาทำ pattern pattern นี้จริงๆนะครับผม สองบาทเก้าสิบแปดตังค์ มันเห็นนะ Anyway อะ Anyway you can see อ่ะ อืม อ่ะสำหรับ aav นะครับผมแต่ตอนนี้ ก็รอให้เขากลับขึ้นมาบาทยี่สิบห้าตังค์แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วค่อยเปิดไม้สองเนาะก็ aav นะครับผมนะก็ ให้สถานะไว้ว่า wait and see ละกันนะครับ อืม <laughs> โอ้โห mono ได้ลุ้นตัวเดียวนะฮะอ่ะ มาต่อกันที่ vgi นะครับผมมาดูซิตัวนี้ ว่ายังไง ก็คุณโรนินทีขอเข้ามา vgi vgi เหมือนตัวนี้เรายังไม่เคยทำคลิปกันเลยนะ โอ้โห โอ้โห ถอยกราฟมาดิ ถอยกราฟสุดๆมานี่คือซ้ายมือนี่คือโบเลยนะ เนี่ยราคาของเขาตอนนี้อยู่ที่ บาทห้าตังค์นะครับ ก็คือ เอาง่ายๆ ราคาตอนนี้ vgi ทำ new low นะครับ ทำ new low ย้ำนะทำ new low โอ้โห นะฮะ เออ เดี๋ยวนะ ลองตี Fibo หน่อยดิ ก็ แถวแถว เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของอ่า Fibo นะครับผม Fibo ที่เราใช้เนี่ยอ่าจะเป็นตัวนี้นะ อ่า extension นะครับผม ก็แนวรับอีกแนวหนึ่งก็คือแถวๆ เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ extension เนี่ยไม่ใช่ retracement นะ อยู่แถวๆหกสิบแปด หกสิบ อ่า หกสิบแปด ตังค์นะครับ โอ้โห แต่ครับแต่ เพื่อนๆฮะ ถ้าใครใช้ Trading View นะครับ ผมเพื่อนๆจะเห็น RSI Divergence ถ้าใครใช้ Indicator นี้ แสดงว่าเพื่อนๆกำลังใช้ Indicator เดียวกันกับผมอยู่ และเพื่อนๆก็จะเห็น RSI ยกโลทำ Bullish Divergence เนี่ย สัญญาณมันจับแล้ว เอา สำหรับคนที่มีระเบียบวินัยนะครับผมแล้วอยากเล่นสั้นจริงๆ vgi นะครับ มันมีท่าเล่น ซูมเข้ามา เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับ ไส้เทียนตรงนี้ดูตรงเมาส์นะ เราทำเป็นจุดตัดขาดทุนแถวๆบาทสองตังค์นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าเรา เปิดมานะครับแท่งมันราคามันยังไม่ไปแล้วเราเข้าแถวๆบาทห้าสิบตังค์ได้ก็อยู่ที่ว่าต้นทุนเพื่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติแล้วกันว่าเข้าบาทห้าตังค์ได้นะครับหรือมันอาจจะไปบาทหกตังค์แล้ว sentiment ตลาดมันดี SET Index มันเขียวอย่างเงี้ย แล้วค่อยเข้านะครับ อืมเข้าได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่สามารถเข้าได้แถวๆบาทหกตังค์บาทเจ็ดตังค์ก็ว่ากันไปแต่ว่าตัดขาดทุนเนี่ยต้องมาตัดขาดทุนที่บาทสองตังค์ นะครับนะมาตัดขาดทุนที่บาทสองตังค์นะครับ แล้วบริเวณที่ take profit เนี่ยก็คือ อ่า เดี๋ยวนะ บาทยี่สิบสองตังค์นะครับ แล้วก็เอา นี้อีกแนวหนึ่งบาทสิบเจ็ดตังค์นะครับ แล้วก็อีกแนวหนึ่ง บาทสิบเอ็ดตังค์ เลือก take profit ได้เลยสามแนวนี้นะครับผมเล่นสั้นๆแต่ว่าต้องมีระเบียบนะ สมมุติอ่าเข้าแถวบาทห้าตังค์นะครับผม ถ้าสมมุติหลุดบาทสองตังค์ต้องตัดขาดทุนนะเพราะว่า นี่คือ new low ถ้าเขาหลุดอ่าบาทสองตังค์อีกเนี่ยก็คือเขาทำ new low อีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งมันไม่มันดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมอ่ะอันนี้ โอ พี นะครับ นะ ไม้หนึ่งไปนะครับ อ่ะเส้นสีแดงตรงนี้บาทสองตังตัดขาดทุนนะครับอาจจะ take profit ไม้แรกอยู่ที่บาทสิบเอ็ดนะครับแบ่งออกสักยี่สิบห้าก็ได้ อ่าแล้วก็บาทสิบเจ็ดออกสักยี่สิบห้าแล้วมา take profit บาทยี่สิบสองก็ได้ถ้าสมมุติว่าตลาดมัน bullish จริงๆนะครับ อืม vgi นะครับท่านี้ได้นะ เล่นสั้นๆนะครับผมจะต้องมีระเบียบนะครับถึงจุดตัดขาดทุนตัดนะถ้ามันหลุดบาทสองตังต้องตัดทันทีนะครับ อ่า สำหรับ vgi vgi นะครับ อ่า โอ พี นะครับผม หมายแรกนะ ที่ หนึ่ง จุด ศูนย์ห้า หนึ่งจุด ศูนย์เจ็ดแถวๆนี้เข้าได้หมดเลยนะครับอืม สำหรับ vgi โอเค ก็ สรุปนะครับสรุปสรุปก็คือ อ่า อะไรเนี่ย สรุปก็คือนะครับ เรา มีเปิดออเดอร์สองตัวนะครับ ก็คือ Mono แล้วก็ VGI เนาะที่เหลือ Wait and See หมดเลยนะครับผมสำหรับเซตนี้ นะ คุณโรนินต้องมีระเบียบนะครับ ถ้าสมมติว่าจะเข้าท่านี้นะครับ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น อ่าหกตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ ผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ ผมก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ